ຕົກແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າຄອຍປ່ຽນເອົາ ວ່າມາເຢີ
ໄດ້ຫ້າຮອບແລ້ວຮະ.
ສະບາຍດີເດີ
ລູກເຂີຍມາແລ້ວ. ເຮີ ເຮີ ເຮີ. ມາເລີຍ ເຄີຍຄ້ຳເຄີຍຄູນນະພີ່ນ້ອງນະ.
ເຈົ້າບ່າວ
ເຮີ ເຮີ ເອີ.
ເອົາປະຕູ
ເອີ ກັນແລ້ວຈະຫາມາແທນໃຫ້ ເອີ ເອີ. ມາເລີຍເດີ ເຄີຍຄ້ຳເຄີຍຄູນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືສັນເພິ່ນດີເນາະ ຜູ້ດຽວມີດຽວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮ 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 ເອ ເອ. ເອົາເອີຍ ລູກເຂີຍມາແລ້ວ.
เฮ้ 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 เฮ้
ได้แล้วเว้ย เกียร์ลงเทิมเลย เวทีแห่เคยบ้านเฮา เอาเสื้อสาวจักบาทก่อน ไปนั่งแล้วเว้ย เอาจักบาท โอ้ เบิ่งแน่เงิน มาเลย <laughs> ว่าก็อยากมีส่วนร่วมเลย ฮะ เริ่มพอเนาะ อ๋อ พอปิดเพลงแล้วก็สຽงยอดยอดจ้ะ อ๋อ สบายดีเด้อทางนี้เด้อ เมื่อกี้นี่สຽงมันดัง บ่ได้สบายดีเลย สบายดีค่ะ ฟังเพิ่นสูตรจักหน่อย บ่ได้ยินบ่ มันบ่ได้ยินบ่ มื้อนี้จับได้เครื่องนี่ เอาเครื่องนี้เลย ปกติเอาเครื่องนั้นใส่ ข้าวแห้ง จะได้เสียงเพลงก็เลยสต็อป ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
ยัง8 นาที
แม่นยัง8 นาที อ๋อมีฮอดฮอลฮูปเล่น คุณจะมั่มสิเล่นฮอลฮูปเลย
9 โมงบ่9 โมงวันศุกร์
แม่น
ถ่ายรูปให้ข่อยนี่
หึ
ไปนำนี่
ไปแล้วแล้ว
นี่บ่
ฮะ
เครื่องนี้นะ
หยัง
เครื่องนั้นก็คักอยู่บ่
เอาพักตัว
เอาสต็อกได้ได้
ได้หั้นแล้ว
เอาเหรอ
อยากถ่ายรูปยังเลือกโทรศัพท์อีกแล้วสิ ให้หมู่ถ่ายให้ยังเลือกโทรศัพท์อีก เอา งามบเลยพุ่นนะหนึ่งสองสาม ยิ้มเอาเด้อ บ่ได้บอกได้นี่นะ โอเค เอา ถ่ายอีกซะ หนึ่งสองสาม โอเค ได้ละ ฮะ หนานไปแล้วแหละไปเฮ็ดฝ่ายประกอบแกนเขาล้น เฮ็ดฝ่ายผู้แก่ผู้แกนเขาจะล้น รอ 9 โมง ยังอีก 6 นาที นะรออีก 6 นาที
ยังอีก 6 นาที
เฮ้ยซื้อให้นะสิไปซอยดองลั่น
ช่วยดองให้นะ
อันไฟใช่เฮ้ย ไฟใช่เฮ้ย
โอ้ไฟใช่บ่ ไฟใช่ก็เว้ากันบ่
ยังเฮ้ย
ไม่โปได้นี่นะไม่โปใหญ่ได้นี่นะ งานบัดเพิ่นไปให้หมุนยกไปกรุบกรุบไปไปท่องที่หมู่เด้ ตาย เออ เอาสามมา เอามาโทรศัพท์นะ ตายท่องแต่หมู่ เออบัดเพิ่นกรุบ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 ไปได้ เอาใส่เอาใส่ยิ้มยิ้มยิ้มท่าอะไรกันยิ้ม โอ้ยเบิ่งสเต้าไว้ก่อนแป๊บนึง
ได้พอดีแล้วบ่ อีก5 นาที 5 นาที
เออ
คือมืดเลย
อีก 5 นาที
ข่อยตุย
<laughs> ตุลุย เขา ก็เป็นตายบ่มีแห้งแต่ตุลุยตุลุย
เอาไปดูนั่น บุญนั่นแหละ ถ้าเรามาแล้วของมานะ เราไปพูดผมไม่ได้มาพี่ ก็น่าจะไปอยู่ได้เดี๋ยวแม่น่าจะไปอยู่ อ่ะตอนนี้อ่ะจับต่อมาเด้อ
ไป จับจับจับ มอบพระขวัญ มอบพระขวัญมอบพระขวัญมัน
มอบมอบมอบให้ก็มอบดิ
มอบมอบมอบ จับต่อกันต่อกัน จับจับจับ
จับจับ
จับจับจับ
ต่อต่อ ว่าเขาต่อพี่พี่
พี่กันกันต่ออยู่พี่
มึงนี้มันคือขาด มึงนี้มันคือขาด
เอากันเอาจู้กันดิ
จู้กันเหรอ
อันนี้แล้ว
อ้าวอ้าวพังพัง
ดีดนสองคนมาวางรวมกันแล้ว ปรารถนาอยู่ร่วมเป็นสู่คู่ครอง นักว่าท่านถูกต้องถูกต้องพระดี เพราะว่ายิ่งใส่หนีห่างกันบ่มีใด มือนี้เป็นมือสันวันสอบมือประกอบย่ำดี เพิ่นปลูกไม้ให้เป็นดงก็ว่าดีมื้อนี้วันนี้ เพิ่นบุงสงให้เป็นเราก็ว่าดีมื้อนี้วันนี้ เพิ่นปลูกบงเขือเจ้าให้เป็นครูผัวเมียก็ว่าดีมื้อนี้วันนี้ ตั้งแห่เสนินวนาให้เกิดเจ้าเป็นครูกันคือกับนกทัวเด้อให้เจ้าเป็นผัวเมียกันคือกับนกเอียง ให้สองเจ้าเทียงมันคือดังเก่าประสงค์เป็นต่อไป ให้เจ้าเป็นผัวแก้วเมียทิพย์อย่าได้เป็นผัวเปียดเมียมารให้เป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกไผ่ลูกเขยที่ดีของพ่อของแม่ของเฒ่าของแก่ให้เป็นฟังเป็นฝาตลอดปีตลอดไปเอาซา นะแต่ถ้าคนเชียร์นะจับไข่ก็เลย
โสดขวัญบัด ได้เลยล่ะ
เดี๋ยวมีไทยคนนอนก็ได้
นะโมตัสสะ
โอ้ยเป็นสิไปถ่าเพิ่นฮอดพุ่น เพื่อสิเข้าว่านอน
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อีสอนคนอีตอนคนอุ้มลูกอุ้มเต้าได้ผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ ະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ສາທຸ ສາທຸ. ສັກເຂ ກາເມ ຈະ ໂລເກ ສິລິຂະລະຕະເຕ ຈັນຕະລິກເຂ ວິມາເນ ທີເປ ລັດເຖ ຈະ ຄາເມ ຈະ ຕະລຸວະນະຄະຫາເນ ເກຫະວັດຖຸມິ ເຂດເຕ ພົມມາ ຈາຍັນຕຸ ເທວາ ສະລະຕະລະວິສະເມ ຍັກຂາ ຄັນທັບພະນາຄາ ຕິດທັນຕາ ສັນຕິເກ ຍັງ ມຸນິວະຈະນັງ ສາທະໂວ ເມ ສຸນັນຕຸ ທຳມັດສະວະນະກາໂລ ອະຍັມພະທັນຕາ ທຳມັດສະວະນະກາໂລ ອະຍັມພະທັນຕາ ທຳມັດສະວະນະກາໂລ ອະຍັມພະທັນຕາ. ສາທຸ ສາທຸ. ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ທຸຕິຍຳປີ ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ທຸຕິຍຳປີ ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ທຳມັງ ທຸຕິຍຳປີ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ຕະຕິຍຳປີ ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ຕະຕິຍຳປີ ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ຕະຕິຍຳປີ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ອິຕິປິໂສ ພະຄະວາ ອະລະຫັງ ສຳມາສຳພຸດໂທ ວິຊາຈາລະນະສຳປັນໂນ ສຸຄະໂຕ ໂລກະວິທູ ອະນຸດຕະໂລ ປຸລິສະທຳມະສາລະຖິ ສັດຖາ ເທວະມະນຸດສານັງ ພຸດໂທ ພະຄະວາຕິ. ສະວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ທຳມັງ ນະມັດສາມິ. ສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ອຸສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ຍາຍະປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ
ເຄື່ອງສົມມານະ ຫ້ອງເຮືອນ
ຍະທິຕັງ ຈັດຕາລິ ປຸລິສາຍຸຄານິ ອັດຖະປຸລິສະປຸກຄະລາ
ບ້ານໂຄກ ບ້ານໂຄກຍາດຫຼາຍເຮີ້ຍ.
ບໍ່ມີວຽກເຮັດຫຍັງ ເອົາລູກຢ່າງດຽວ.
ສາທຸ ສາທຸ. ສີສີສິດທິພະພອນ ປະໂອລະແວນ ວິເສລະຕິເລກະເສໂສ ຊະຍະໂຕ ພະວັງ ຊະຍະມັງຄະລັງ ອາວະຫະວິວາໂຫ ຊະຍະມະຫາມົງຄຸນ ວັນນີ້ແມ່ນວັນດີ ວັນດີທີ່ອະມົດຕະສົນ ໂຕກໃບນີ້ແມ່ນໂຕກໄມ້ຈັນ ຂັນໃບນີ້ແມ່ນຂັນໄມ້ແກ້ວ ເຖົ້າແກ່ຕົກແຕ່ງແລ້ວ ຈຶ່ງໄດ້ແຕ່ງມາຕົນສະເລີຍ.
ມີທັງຝ້າຍຜູກແຂນ ມີທັງແຫວນໃສ່ກ້ອຍ ຂັນນ້ອຍສອຍສັງວານນາຫຼາຍເຫຼືອມາກ ນັບວ່າປະກອບທຸກສິ່ງທຸກອັນ ມີທັງສຸພັນແລະໄມ້ເກຍ ຈະແຕ່ງຮີບລາລາມາລາຫອມຂອງເຮົາ
ເປີດເພງດັງເດ້
ໃສ່ປາກ ສ່ວນເຕົ້າກໍຕ້ອງກ້ອຍແລະໃບສີ ມີທັງໄຂ່ໜ່ວຍດີເປັນກອດ ພັນຫົວໄກ່ຕາສອງຄົນຍັນລົງມາແຕ່ເມືອງຟ້າ ຂວັນແກງໜ້າທັງສີ່ຄົນສີຄົນວັນ ທີ່ທ່ານງາມສະພາບ ຕາມທີ່ຊົງພະລາຊາຍາ ປາກິດຕິໄຊຍະພະໂກນ ວິເສດອະພິເລກະເທໂສ ໄຊຍະໂສ ພະວັງ ໄຊຍະມັງຄະລັງ ອັນນີ້ເປັນເກົ້າປາກົດເກົ້າພັນປີ ຕຳວິສີໄຊຍະໂສ ປາກົດໂຍກເປັນຍິງເມຍຂວັນຕາມຂະບວນມາແຕ່ງໄວ້ ການດອກໄມ້ຍົກຂຶ້ນບູຊາກັນຕໍ່ມາລຸງຕາເຈົ້າໂກດ ຂອງກົດແກ້ວເງິນຂາວ ລູກສະໂຄງເພິ່ນຂາດກະຫຼາຍ ລູກສະກາງສະປາຍເພິ່ນຂາດກະມາກ ຂໍຍັກແຂນດີໆ ປຸນແປງດີພໍ່ແມ່ ຕັ້ງເຖົ້າແກ່ແລະຕານາຍ ຄົນງາມປີໃໝ່ ຟ້າຫ້ອງງາມເດືອນສາມ ຜູ້ງາມກະຫົມນາງງາມກະກວ້າງ ຂໍໃຫ້ອ່າງເປັນສອງ ຂໍເປັນດອງອັນຈິງ ລູກແຕ່ຄົນປະສົງ ຄົນວົງສາຕານາຍເບື້ອງຂວາ ເຈົ້າຮູ້ແລ້ວຈຶ່ງຕົກແຕ່ງ ປຸງແປງເພງກະມາກລູກແກ້ວ ປຸງແລ້ວຈຶ່ງເອົາມາ ມີທັງຫຼວງມາລາຫອມພວງເຮົາ ເຄື່ອງຮັກເຈົ້າເຫຼືອຫຼາຍ ຕັ້ງຕານາຍພວງແມ່ ເຖົ້າແກ່ພ້ອມສາວບ່າວ ໜຸ່ມງາມ ມາຊ່ອຍຍໍປາກອດເບື້ອງຂວາ ເຈົ້າຢູ່ລີລາຍ ມາຊ່ອຍຍໍພະຂວັນເບື້ອງຊ້າຍ ເຈົ້າຢູ່ລີລຽງ ວຽນໃສ່ຂວາ ນັ້ນແມ່ນໄຊຖືກແກ່ເກົ່າ ກຸງຜູ້ເຖົ້າເບື້ອງລ່າງເບື້ອງເທິງ ບັດນີ້ຂ້ອຍຈະເຊີນເອົາຂວັນຜົວເຈົ້ານີ້ ໃຫ້ເຂົ້າມາທຽມເນື້ອ ມາຍົງເນື້ອໃນຄຽງ ຂ້ອຍຈະເຊີນເອົາຂວັນນາງງາມ ໃຫ້ເຂົ້າມາທຽມໂຕ ທັງຄົນເຈົ້າຜູ້ເປັນຜົວວ່າມາຢູ່
ຂວັນເອີຍ ມັດ ຜູກເອົາແຕ່ລະຄົນ.
ແກ້ວມາຮອດແລ້ວ ຕັດດອກກຸມມາຈຸນເຈືອ ນັ້ນແມ່ນດອກຂັນເກົ່າ ຂາດອກເຂົ້າສົມຕາເກສານຕັງໄລ ທຽມສະໄໝວັນດີ ດິງສົມສີສອງເຈົ້າ ຄືຜູ້ເຖົ້າອິນແປງ ໃຫ້ເຈົ້າມາເພື່ອແປງ ເມຍແປງເປັນເຖົ້າຫ້ອຍຂອງເຂົາ ເງິນຍິ່ງເສຍລາຄາວ່າມາຢູ່.
ເອົາ ຊົນກັນໄດ້ດອງຕໍ່ດອງ ດອງຕໍ່ດອງທີ່ຊົນກັນນະ.
ເຂົາສຸຂາຍຮຽງຮ່ວມສາຍງາຍາມຄົນມາໜາວແຫ່ນແນດທ້າວບາຄານ ໃນວັນວານຊົມຊື່ນແນ່ ທ້າວຂຶ້ນຫານາງ ຕີນບໍ່ຫາອຸກນາກ ເວົ້າເລກຫຼາກປີຫຼວງ ໃນກາໄວ້ທີ່ນັ່ງໃນສົມຄວນ ບໍລະບວນແຕ້ມແຕ່ງຈັດແຈງໃຫ້ເປັນຄູ່ລົງມາ ໃຫ້ເຈົ້າມີບຸດຕີບຸດຕາ
ແມ່ເຖົ້າລາວຜູກໃຫ້ສູງຄືຫຍັງ
<laughs>
ຊອກຕິ
ໂອ້ ລາວມັດໄວ້ຢ່າງດີວະ.
ໃຫ້ເຈົ້າມາຄູນຂອງເປັນລູກ ວ່າຜູກໄວ້ເປັນໜໍ່ແທນເຮືອນ ສອງເຮືອນລູກຫຼານ ເຖິງກາທຽມຕັ້ງ ຈະເຊີນເອົາຄວາມສຳຄັນໃຫ້ເຂົ້າມາທຽມໄລ ລະໄມ້ເນື້ອທີ່ວ່າຄົນນາງງາມຢູ່ຕາ ອິນຟ້າຟ້າຕົກແຕ່ງປຸງແຕ່ງ ໃຫ້ເຈົ້າມາເພື່ອແປງ ເມຍແປງເຖິງເຖົ້າ ໃຫ້ຄອບເຂົາຍືນຍິ່ງແຕ່ລະຄາ ໃຫ້ເຈົ້າມີບຸດຕີບຸດຕາ ຍິງຊາຍຍານ້ອຍ ຫ້ອຍຄົນໄທໃຫ້ໄຫຼກາ ຫຼືຊາຕາມຕຳລາກ່າວໄວ້ ອິງຕາມໄຕຖວາຍພອນ ເປັນຄຳສອນອິນຕາສ້າງໂລກ ຕົກກັນແກ້ວຮອງຮັບພະຂວັນ ຄືນາງສາວສະຫວັນລົງມາຕັ້ງແຕ່ງ ອິນໄຕແປງໄກສອນ ດອກໄມ້ຊ້ອນແຊມເກົ້າ ຂ້ອຍຈະເຊີນຂວັນເຈົ້າ ພ້ອມຄຳທັງສອງ ວ່າມາເດີ ຂວັນເອີຍ ຍາມຕາເວັນຄ່ຳລົງລັບປ່າແສງ ຍາມເມື່ອຕາເວັນແດງລົງລັບປ່າໄມ້ ໃຫ້ຄົນທ້າວມາຕຽມນາງຢາຊາ ແມ່ເຈົ້າແກ້ມຈອມຕາ ຕົກແຕ່ງຄອຍຫາ ມີທັງຜ້າກາສາແຜ່ລາຍຕໍ່ເສື້ອ ລັດສະໝີແກ້ວເຮືອ ປາກແຊວໄມ້ແດງ
ໄປຄືກັນແລ້ວ
ແຕ່ງໃຫ້ເຂົ້າມາຕຽມໂກດ ຂວັນເຈົ້າຢູ່ພາກຟ້າແດນໄກ ຂໍໃຫ້ມາສາມື້ນີ້ ວ່າມາເດີ
ໄປ ໄດ້ສາມຮອບແລ້ວ ເມືອແລ້ວ.
ໃຫ້ເຈົ້າມາຕານ້ຳມັນຈັນ ແມ່ເຈົ້າແຕ່ງໄວ້ ໃຫ້ເຈົ້າມາກັບດອກໄມ້ ຄົງເກີດຂຶ້ນໄວ້ ຫອຍມະນາວປາສົງໃສ່ຊອງ ຜູ້ບາພີ່ນ້ອງບ້ານໃຕ້ ຄອຍຫາງານກິລາບ້ານເໜືອ ມາຄອຍເບິ່ງໜ້າ ເພິ່ນສາເຈົ້າເປັນກວ້າງສູ່ໄປ ໃຫ້ເຈົ້າມາສະເຫວີຍງາຍ ພາຂວັນແຕ່ງໃໝ່ ໃຫ້ໄດ້ປ້ອນເຂົ້າໄຂ່ເພື່ອເຈົ້າທັງສອງ ຕາມທຳນອງໝູ່ແຕ່ງໄວ້ ຂໍບອກໃຫ້ວ່າມື້ນີ້ວັນດີ ຂ້ອຍຈະເຂົ້າສູ່ປີ ຮຽງໝອນຕອນເສື້ອ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ສືບເຊື້ອພໍ່ແທນເຮືອນ ເຖິງປີເດືອນຄົນຫ້ວຍງາມ ວັນ 7 8 ຄ່ຳໃຫ້ເຈົ້າຈຳສິນ ວັນ 14 15 ຄ່ຳໃຫ້ເຈົ້າຍິນດີໃນຂອງຕັກບາດ ຢ່າໄດ້ຂາດການສິນພາວະນາ ຂວັນຄິ້ວໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ຄິ້ວ ລີລາຂວັນຕາໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ຕາຍິ້ມແຍ້ມ ຂວັນປາກແກ້ມໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ແກ້ມ ແລະຄາງ ຂວັນແນວບາງ ຂວັນຫົກຄວາມພ້ອມ ໃຫ້ເຈົ້າມານັ່ງລ້ອມອ້ອມຢູ່ພາຂວັນວ່າມາເດີ.
ເຮົາໄດ້ສີ່ຮອບແລ້ວເຮົາ.
ຈັກຮອບໃຫ້ເພິ່ນຈົບ.
ເຈົ້າເກີດເປັນບ່າວເປັນສາວກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ຄອຍຕານໄດ້ແສນເຮືອນກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ແບນໄປໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ແຂນເທ້າກາຍເປັນນາງກໍແມ່ນ
1,000 ບາດຕິ
ວັນນີ້ ສ້າງລົດກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ແຂນເທ້າກາຍເປັນນາງກໍແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້
1,000 ບາດມາຜູກ
3 ວັນໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ແກ້ວມາຫາເຈົ້າເດີ 5 ມື້ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເສື້ອຜ້າມາໂຮມເຈົ້າເດີ
ພໍນີ້ແລ້ວເພິ່ນກະເຂີຍລະແຫ່ເມືອບັດນີ້ເນາະ. ບໍ່ແມ່ນໃຜ ເຂີຍແຫ່ມາແລ້ວ ໃຜແຫ່ມາຂຶ້ນເຮືອນຍ່າເນາະ.
ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ນຳ ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ນຳ ຫຼັງຕາມ
ຕອນນີ້ກໍຊິໄໝ້ອະ.
ເຊົ້າໃຫ້ເຈົ້າແຕ່ງຜ້າງາຍ ຢ່າໄດ້ນອນຫຼັບຫຼາຍ ຕື່ນສາຍຜິດເຫດ ໃຫ້ເຈົ້າຈີບຜ້າໄວ້ ປະສົງແຕ່ງ
ຄວັນກຸ້ມໆ ປານຫຍັງບັດນີ້
ຜົວໃຫ້ເຈົ້າ
ຄວັນກຸ້ມໆ ປານຫຍັງ.
ເຫຼົ້າໃຫ້ນ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຢາຍໄປ ເຫຼົ້າໃຫ້ໃຫຍ່ໃຫ້ເຈົ້າຢາຍໂກດ ເມື່ອມາຄົນຂອງເຈົ້ານາຍແກ້ວ ໝໍກ່າວແລ້ວຊ້ຳຕື່ມແຖມພອນເປັນຄຳສອນພະອິນທາສັງໂລກ ເຈົ້າຫາກມີໂຊກແລ້ວ ໃຫ້ເຈົ້າຄອຍພຽນເອົາ ວ່າມາເຢີ
ໄດ້ຫ້າຮອບແລ້ວຮະ.
ເຖິງຍາມຄ່ຳໃຫ້ເຈົ້າເຂົ້າບ່ອນນອນ ຄວນໝອນໃຫ້ເຈົ້າລະວັງອອກ ໃຫ້ເຈົ້າຕັ້ງໃຈຈ່ອກະທຳແຕ່ຄວາມດີ ຄວາມສຸກມີພຽງບໍ່ນ້ອຍ ແລະຄຳນ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຄອຍຢູ່
ອັນຄວັນຊື່ໆ.
ໄຊຍະສຸພະວັງ ໄຊຍະມັງຄະລະ ໄຊຍະມະຫາ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ
ມັນຄວັນຊື່ນະ.
ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ.
สาธุ จบบัดนี้ ห้าเทื่อเนาะเฮ้ย มาเยอะควันเลยนะ ห้าเทื่อ เพิ่นก็สิมัดแขนบัดนี้เนาะ ก็สิมัดแขนบัดนี้ โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวเลย สิจบลงแล้ว มันยาวเลยเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ได้เวลามัดแขนแล้ว สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะบัดนี้ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดจุกุทุกคนเนาะ